เอามาสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ มาดู New Holland หรือ Ford นะครับ Ford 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 ติดคีบนะครับเขาบอกว่าเป็น Ford 5,000นะผมไม่รู้ว่า Ford รุ่นไหนเอาเป็นว่าเป็น Ford ติดคีบก็แล้วกันนะครับติดตั้งกระบอก power เสร็จสับเรียบร้อยตอนผมไปซื้อนะไม่ได้ถ่ายให้ FC เราดูวันนั้นก็ ฝนก็จะตกด้วยมันก็เร่งรีบเนาะ ไปซื้อมาแล้วก็เนี่ยครับจะมาเล่าให้ FC เราฟัง ว่าทำอะไรไปบ้างแล้ววันนี้ตอนนั้นมันสตาร์ทไม่ติดนะครับพอสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ ผมมาให้ช่างทอนไล่ระบบน้ำมันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับพอไล่ระบบน้ำมันใหม่ทั้งหมดติดแล้วทีนี้กระปุกพวงมาลัยก็มีปัญหาครับ rack โยกพวงมาลัยอ่ะแล้วทีนี้ผมให้เขาถอดเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนอะไรแล้วก็ น่าจะใช้งานได้เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นท่อนสวยแล้วก็ตอนนี้กำลังเติม น้ำมันไฮดรอลิกครับแล้วก็จะให้ช่างทอนครับ ให้ FC เราให้พี่น้องเราได้ชมกันนะครับคันนี้ ว่าจะวิ่งทำงานแบบไหนอย่างไรแล้วก็มีปัญหาเรื่องสวิตช์สตาร์ทนะครับสวิตช์สตาร์ทมีปัญหาก็เลยจะจี้ตรงก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาเรื่องสวิตช์สตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังเติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ ถึงไหนแล้วไม่รู้นะครับคีบ ค่อนข้างที่จะดูดีนะคีบของ KK นะครับก็มี เนี่ยครับตามแบบนี้น่าจะมีรอยร้าวอยู่ตรงนี้นะน่าจะดามหน่อยครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ดามก็จบนะครับ FC เราพี่น้องเรานะ ดูครับ สบายครับ นี่ช่างทอนจะตั้งอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่รู้นี่เอาเลยวะ เอาเลยก็โชว์เลยเอาไปเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างล่างก่อน แล้วถอยมากว้างๆเลยเด้อ มาครับ หามุมอยู่กว้างๆก่อน จี้ตรงครับนี่ ได้ นี่ให้ช่างวีจี้ตรงก่อนครับแล้วก็ อึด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับคีบพ่วงก่อนไฟไม่ถึงครับ แบตเตอรี่อ่อน เดี๋ยวไอ้นี่นะช่างทอน ถอดไดสตาร์ทมาล้างหน่อย
ได้ครับได้
ล้างทำความสะอาดไดสตาร์ท แบตเตอรี่มันก็ไม่มีไฟเท่าไหร่นี่
แบตเตอรี่นั้นไม่มีไฟ
แบตไม่มีไฟรอบมันไม่จัดอ่ะ เอามา เอาลองที่ช่างทอน ช่างวีก้มลงไปจี้ครับ จี้ตรง ติดแล้วครับติดแล้ว ถอยเลยเด้อ เดี๋ยวเอามาครับ วืดครับ ขึ้นแบบวืดๆครับตัวคีบ ขึ้นแบบวืดๆเลย โอ้เดินเบาก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวมาดูการทำงานกันครับ หาได้ครับ เฟืองหน้าเครื่อง ชุดเฟืองหน้าบ่ โอ้น้ำเฮาบ่ได้ลื้อเลยดิ มันเป็นอย่างมันดังบ่ ไม่ได้ลื้อเลย ไม่ได้ลื้อไว้เลยตอนนี้ถอยแล้วครับไปละ เดี๋ยวไปเมืองล้าน เลาะไปเรื่อยๆเด้อมันมีหลายร้านอยู่ไปถามเพิ่นเมืองเพื่อเพิ่นมี
ร้านไหนส่วนมากที่รับ
รถปิกอัพมันก็มีแทบทุกร้านน่ะ แต่ว่าร้านที่เขาลื้อไว้น่ะมันจะเป็นร้านไหนแค่นั้นเองแต่เขาบ่ได้ลื้อไว้เลย มันมีแต่เป็นซากเครื่องเป็นเครื่องจังซี่นะ ไม่ได้ลื้อไว้ครับลูกค้า
เดี๋ยวสิซื้อ
ก็ 30,000 40,000 25,000แล้วแต่ ครับผมหรือว่าถ้าหาอะไรจะมาเปลี่ยนเป็นเครื่องก็ได้เด้อโอเคอ่ะมาชมต่อครับ เมื่อกี้ลูกค้ามาถามหาเฟืองหน้าเครื่อง CBR นะครับเดี๋ยวผมเข้าร่มก่อนร้อน โอ้ยกสูงแท้ อ่ะเติมน้ำมันไล่ ระบบไฮดรอลิกเข้าไปแล้วสบายเลยเอาช่างทอนไป ทอน เดินหน้าถอยหลังยาวถอยหลังยาวแล้วก็ขึ้นคีบงึบงับงึบงับชั่วปกติละไปเดินหน้าถอยหลังยาวๆเลย เอา ให้ช่างทอนเดินหน้าถอยหลังยาวๆกันครับ ถอยครับ แหลกพวงมาลัยทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว สับเปลี่ยนอะไรก็หมดไปหลายบาทอยู่นะ <laughs> ปึ๊บไปเดินหน้าครับ ดูครับ นี่ครับ ขีบปึ๊บ อืบครับ อืบ ดูครับ ดูครับระบบคีบ ปั๊บ นี่ครับระบบคีบครับ โอเคอยู่นะผมว่าฟอร์ดคีบครับมาหาถอยทีนี้ถอยยาวแล้วครับ ถอยยาวๆถอยยาวๆ โอ้ยกสูงอยู่นะขึ้น10 ล้อสบายครับไม่ต้องห่วงแบบนี้ นี่ จะคว่ำจะหงายคีบเกาะคว่ำหงายได้หมดครับ ก็ทำงานได้แล้วนะแค่นี้เนาะ เอาดูครับ แหม ช่างทอน อันนี้พอแล้วเดินหน้าถอยหลังพอ ทดลองเกียร์นะ เข้าเกียร์ให้มันครบ ไป ให้ช่างทอนเข้าเกียร์ให้มันครบครับ โอ้จวดแล้วครับ จวดอยู่นะครับ คีบน่าจะเป็นของ KK ไหมเนี่ย นี่เข้าเกียร์ครับ ไปเกียร์เข้าครบครับเดินหน้าถอยหลังครบนะ เดินหน้าถอยหลังครบครับ จวดครับ ปึ๊บเบรก ปึ๊บปึ๊บเข้าเกียร์ เกียร์ครบใช่ไหมเกียร์ครบครับช่างทอนบอกเกียร์ครบแล้วนะครับ ก็แบบนี้ครับ ระบบคีบก็โอเคอยู่นะ ปึ๊บ ระบบเลี้ยวก็เสร็จสับแล้วครับ เนี่ยมาดูรอบคันครับ
สมีละผมเคยลอง
ฮะ
สมีละผมเคยลอง
<laughs> ช่างทอนบอกไม่เคยขับครับเอาแค่นี้แหละครับเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ New Holland เป็นเสื้อเรียบนะครับเสื้อเรียบนะรุ่นไหนไม่รู้ไม่ต้องถามผมว่ารุ่นไหนนะให้ FC เราให้พี่น้องเราช่างทอนรู้ไหมว่ารุ่นไหน <laughs> ไม่รู้
5,000 6,000ก็
5,000 6,000ก็แล้วแต่ครับเอาเป็นว่าตามสภาพนี้แบบนี้นะครับอ่ะสภาพยาง ก็มีตามสภาพแบบนี้นะ FC เราพี่น้องนะ ก็ยางหน้าก็เขาใช้825ขอบ16ธรรมดาครับหาง่ายๆครับ ถ่วงหลังครับถ่วงหลังมีเสร็จสับเรียบร้อยมีดินมีอะไรเสร็จสับเรียบร้อยครับถ่วงหลังนะครับ นี่ยางหลังครับ ชุดเฟืองสวยมากนะครับชุดเฟืองสวยกิ๊บเลยนะครับ ถ่วงหลังครับดู ถ่วงหลัง ยางก็ตามสภาพ ข้างหน้าครับ ปึ๊บ แบบนี้เอาดูครับ เนี่ย โอเคอยู่นะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อย อ๋อสายพักหม้อน้ำสายพักหม้อน้ำเดี๋ยวจัดการต่อออกมาสายพักหม้อน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดท่อนครับ ท่อนเนี้ยล้างทำความสะอาดเดี๋ยวให้ช่างทอนขับไปล้างทำความสะอาดนะอ่ะมา FC เราพี่น้องเราที่กำลังมองหารถคีบนะโทรหาผมนะครับ โทรหาผมเลยนะครับราคาเท่าไหร่โทรมาคุยกันอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ครับ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์การันตีความถูกความมันความมาตรฐานเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับบ๊ายบายช่างทอน สวัสดีครับบ๊ายบาย